ดูบอลนอนกิน Channel สวัสดีทุกๆคนนะครับก็ห่างหายกันไปสองวันนะครับสำหรับการทำคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเนื่องจากเป็นช่วงพักเบรกนะครับระหว่างช่วงทีมชาติหรือว่าฟุตบอลยูโรนะครับมาสู่การแข่งขันฟุตบอลสโมสรกันต่อไปนะไม่รู้ว่าจะมีใครคิดถึงดูบอลนอนกินกันบ้างหรือเปล่านะครับยังไงก็ขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดติดตามนะครับหากใครกดไลค์กดติดตามแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณกันด้วยนะครับเอาคุยก่อนเกมบอลเดี่ยวคืนนี้ยกจากในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับระหว่างทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมเจ้าบ้านนะครับพบกับมาเยือนของทางทีมแวร์เดอร์เบรเมนจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งในค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับจัดว่าเป็นเกมใหญ่เลยนะ อ่ะสองทีมนี้ถ้าเทียบฟอร์มเทียบชั้นกันแล้วตอนนี้รู้สึกว่าดอร์ทมุนด์จะไปในทิศทางบวกมากกว่านะครับยิ่งเป็นเกมในบ้านของดอร์ทมุนด์นี่คือจับต้องได้นะครับรู้สึกว่าจะชนะเสมอนะครับและสกอร์สูงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงยิงกันกระจายแน่นอนนะครับเวลาดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านเนี่ยมักจะออกสกอร์สูงและก็เปอร์เซ็นต์ออกไปทางดอร์ทมุนด์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับบวกกับฟอร์มของเบรเมนในฤดูกาลนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าดูไม่ค่อยดีเลยนะครับตอนนี้อยู่แถบแถบท้ายตารางเลยนะเบรเมนยังขุนฟอร์มตัวเองไม่ขึ้นนะครับอาจจะเป็นเพราะการเสียฟราวครักไปให้ดอร์ทมุนด์หรือเปล่านะครับฟราวครักคือกองหน้าของเบรเมนที่ผลงานดูดีในปีก่อนนะครับในปีนี้มาอยู่กับดอร์ทมุนด์แล้วก็เริ่มผลงานก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับว่าวันนี้ฟาวครักกองหน้าของดอร์ทมุนด์ปัจจุบันนี้จะยิงทีมเก่าอย่างเบรเมนได้หรือเปล่านะฮะก่อนอื่นนะครับที่จะเข้าเนื้อหาข้อมูลต่างๆเราไปเริ่มกันในส่วนของเราก่อนเลยนะก็เริ่มในที่ line up นะครับว่าวันนี้ฟาวครักจะได้ลงเป็นกองหน้าให้กับดอร์ทมุนด์ได้หรือเปล่านะฮะ line up วันนี้นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโคเบลเป็นผู้รักษาประตูนะครับหลังสี่นะครับเบนเซบายนี่นะครับเป็นแบ็กซ้ายช็อตเตอร์แบ็กกับแม็กซ์ฮุมเมลเป็นเซนเตอร์ฮาฟนะครับส่วนขวาเป็นอะไรเอลสันนะครับกลางนะครับใช้ตัวประสบการณ์อย่างเอมเรชานนะครับเมชานะฮะส่วนตัวรุกไม่ต้องเป็นห่วงเลยบรันต์นะครับมาโก้รอยส์ครับอายุอาจจะเยอะนะครับแต่ว่ายังพอจะมีส่วนในการทำเกมรุกให้กับดอร์ทมุนด์กันต่อไปอีก สองถึงสาม ปีพอจะได้อยู่นะครับมาเลนนะครับเป็นกองหน้านะครับวันนี้จับมาเป็นตัวรุกฝั่งขวานะครับและก็ใช้ฟาวครักนะครับก็อดีตกองหน้าเบรเมนฤดูกาลก่อนวันนี้ได้ลงสนามมาเจอกับทีมเก่านะฮะอ่ะก็ต้องบอกเลยว่ามีแรงจูงใจสำหรับนักเตะอยู่คนหนึ่งก็คือกองหน้าของดอร์ทมุนด์นี่เองนะครับก็น่าจะพยายาม หาฟอร์มและหาการยิงประตูให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ต้องยิงทีมเก่าให้ได้นะแรงจูงใจนักเตะจัดว่ามีอยู่นะครับแล้ววันนี้ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านกับชุดที่ผลงานถือว่าอาจจะไม่โอเคนะถ้าในฤดูกาลนี้นะครับแต่ละนัดนี่ควรจะยิงได้เยอะกว่านี้นะแต่ก็มีรู้สึกว่าดอร์ทมุนด์ในปีนี้จะฝืดๆกันนิดนึงนะครับแต่โดยรวมสภาพทีมดอร์ทมุนด์ก็ยังถือว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับยังน่ากลัวอยู่นะสำหรับชุดดอร์ทมุนด์ชุดนี้นะส่วนทางเวเดอร์เบรเมนนะครับวันนี้ก็มาจัดแนวรุกใส่ทางดอร์ทมุนด์นะครับเน้นแดนกลางกับหน้านะก็มาในแผน สาม ห้า สอง นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เห็นฟอร์ม แล้วก็ตัวนักเตะดอร์ทมุนด์เล่นสักเท่าไหร่นะครับถ้าที่รู้จักก็จะมีไวเซอร์นะครับคนนี้นะเบอร์แปดนะครับเป็นนักเตะทีมชาติเยอรมนีตำแหน่งแนวรุกฝั่งขวานะครับคนนี้เป็นตัวหลักของเบรเมนไปเลยนะ อ่ะก็ต้องบอกเลยว่าสภาพทีมตอนนี้เบรเมนยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับชุดนี้นะครับดูจากอันดับตารางคะแนนก็ได้นะเบรเมนตอนนี้นะครับเจ็ดคะแนนขออภัยเจ็ดนัดเก็บได้หกคะแนนอยู่อันดับสิบสี่เฉลี่ยก็เก็บคะแนนได้นัดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คะแนนนะครับก็คือส่วนใหญ่จะแพ้กับเสมอนะไม่ค่อยจะเก็บแต้มได้สักเท่าไหร่นะครับอยู่อันดับสิบสี่จากอายุอันดับสิบสี่จากเจ็ดนั้นนี่ถือว่าฟอร์มปีนี้จับต้องไม่ได้เลยนะครับกลับมาดูดอร์ทมุนด์นะครับแรงจูงใจจัดว่าถือว่าสูงนะครับในส่วนของการแย่งอันดับต้นตารางในฤดูกาลนี้นะครับก็มีคู่แข่งอย่างเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับลูกทีมของชาบี้อลอนโซผลงานนี่ดีมากๆไม่แพ้ใครมาเลยนะครับเจ็ดนัดนะครับเก็บได้สิบเก้าคะแนนมีพลาดท่าเสมอบาเยิร์นมิวนิกแค่นั้นเองนะครับตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับหนึ่งนะครับอันดับสองไม่รู้ว่ามาอีท่าไหนนะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้ได้นานหรือเปล่าอย่างสตุตการ์ดนะครับเจ็ดนัดได้มีสิบแปดคะแนนนะครับซึ่งคะแนนตอนนี้เหนือกว่าบาเยิร์นด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับสองทีมนี้บาเยิร์นมีสิบเจ็ดคะแนนจากเจ็ดนัดนะครับก็นิ่งๆไว้ก่อนนะสำหรับเสือใต้นะครับคะแนนเท่ากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สิบเจ็ดคะแนนเหมือนกันนะครับก็มีคู่แข่งสี่ทีมแล้วนะครับแล้วก็ทีมที่อาจจะเป็นรองไปแต่ก็คะแนนยังตามหลังมาอยู่อย่างฮอฟเฟนไฮนะครับเจ็ดนัดมีสิบห้าคะแนนส่วน อาร์ บี ไลป์ซิกปีนี้รู้สึกว่าแผ่วๆลงไปเยอะนะสำหรับการขาดโซบอสไลน์นี้ ให้กับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้เจ็ดนัดมีสิบสี่คะแนนนะครับเฉลี่ยไลป์ซิกเก็บได้นัดละสองคะแนนนะครับอ่ะเรื่องชิงกันมันมากนะครับสำหรับในอันดับ top four top five top six นะครับดอร์ทมุนด์ก็คู่แข่งเยอะอยู่นะตอนนี้แรงจูงใจถ้าได้สามคะแนนนัดนี้นะครับก็จะได้ไปอยู่ที่หนึ่งชั่วคราวนะครับแซงเลเวอร์คูเซ่นไปแค่หนึ่งคะแนนเองนะครับก็ต้องลุ้นให้พวกเลเวอร์คูเซ่นกับบาเยิร์นมิวนิกสตุตการ์ดแพ้กันด้วยนะครับแต่ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เริ่มต้นฤดูกาลกันอยู่นะครับแต่ก็ดูจากอันดับตารางคะแนนแล้วพลาดท่าไปสักนัดหนึ่งแน่นอนนะครับลำบากใจนะครับสำหรับในสโมสรในระดับสโมสรแน่นอนนะครับตอนนี้ถ้าดูจากแรงจูงใจของดอร์ทมุนด์นะครับต้องการสามแต้มหนึ่งแต้มก็ได้นะครับอย่างน้อยก็ขยับขึ้นไปในอันดับที่ดีกว่านะ แรงจูงใจจัดว่าเยอะนะครับเบรเมนก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าแพ้นัดนี้นะก็อาจจะโดนพวกเอาบวกโบคุมไมส์นะครับจะนำแซงไปแล้วก็อันดับตัวเองก็จะอยู่ในโซนท้ายตารางนะครับอาจจะมีสิทธิ์ตกชั้นก็ได้นะครับถ้ายังไม่ขุนฟอร์มตัวเองขึ้นมานะอ่ะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับถ้าดูจากฟอร์มและนัดนี้เป็นงานหนักมากๆเลยนะสถิติ head to head กับดอร์ทมุนด์นะครับเจอกันไป สามสิบเจ็ด ครั้งนะครับ ขออภัย ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับดอร์ทมุนด์เอาชนะไป เจ็ด ครั้งเสมอกัน สาม แล้วก็เบรเมนชนะไปได้แค่ เจ็ด ครั้งเองนะครับสถิตินี้ก็สามารถออกได้ สอง หน้าเหมือนกันนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเป็นไปได้สุดก็คงจะเป็นดอร์ทมุนด์ชนะนะเพราะว่า ในสถิติ head to head ก็เก็บชัยได้เกือบตลอดอยู่แล้วนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับดอร์ทมุนด์บุกชนะไปได้ศูนย์ประตูต่อสองนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก่อนหน้านั้นนะครับเบรเมนก็เคยเอาชนะ สองสาม นะครับดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านชนะ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็บุกไปชนะเบรเมน หนึ่งสอง นะครับดูจากสังเกตจากในรูปเกมนะรูปเกมเวลาเจอกันนะครับเวลาดอร์ทมุนด์เล่นเยือนอ่ะสกอร์สูงอาจจะไม่ค่อยหวังนะครับแต่ถ้าดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านเนี่ยสกอร์สูงมาแน่นอนนะครับและเป็นบอลเยอรมันก็ตามฟอร์มอยู่แล้วนะครับยิงกันกระจายนะวันนี้มีสิทธิ์มากๆเลยนะครับแนะนำว่าสูงแรกสูงเต็มเกมมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดสูงสูงมากๆเลยนะแต่เรื่องเต็งเนี่ยผมต้องขอไปดูก่อนนะครับว่าดอร์ทมุนด์เริ่มมาเท่าไหร่นะขอไปดูฟอร์มมันก่อนนะครับก่อนที่ไปดูราคาเพดานนะ ผลงานดอร์ทมุนด์นะครับเกมในบ้านล่าสุดโดนยูเนียนเบอร์ลินนำไปก่อนนะครับแล้วก็ไม่ทำอีท่าไหนไม่รู้นะครับก็บุกก็เล่นในบ้านนะครับชนะแซงมาชนะสี่ประตูต่อสองนะครับจัดว่าเกมในบ้านดอร์ทมุนด์เนี่ย เป็นทีมที่โหดมากๆเลยนะนัดล่าสุดก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าจะโดนนำพวกเขาก็กลับมาได้นะครับดอร์ทมุนด์เอาชนะไป สี่สอง นะครับก่อนหน้านั้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเสมอกับมิลานมา ศูนย์ศูนย์ ในบ้านตัวเองนะครับก่อนหน้านั้นบุกไปชนะฮอฟเฟนไฮม์มา หนึ่งสาม นะครับแล้วก็ชนะวอล์ฟบวก หนึ่งศูนย์ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ไปแพ้ปารีสมา สอง ประตูต่อศูนย์นะครับในเกมยูฟ่านี้สองนัดเก็บไปได้แค่หนึ่งคะแนนเองนะครับส่วนเกมในลีกจัดว่าเก็บชัยได้ต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้านผลงานของดอร์ทมุนด์นี้จับต้องได้อยู่แล้วนะครับยิ่งมีเกมในบ้านก็สบายใจได้เลยนะมาเทียบกับฟอร์มแวร์เดอร์เบรเมนนะครับเอาตรงๆก็เสียประตูเป็นว่าเล่นเลยนะครับถึงแม้ว่านัดสุดท้ายจะเสมอกับซางเปาลี สามสาม นะครับแต่ก็โดนไปสามเม็ดนะก่อนหน้านั้นไปแพ้ฮอฟเฟนไฮม์นะครับสองประตูต่อสามนะครับแล้วก็ไปแพ้ดาร์มสตัดน้องใหม่สี่ประตูต่อสองนะครับชนะแค่เอฟซีโคโลนสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ไปแพ้ไฮเดนเฮลน้องใหม่อีกแล้วนะครับสี่ประตูต่อสองโอ้โหเกมของเบรเมนเนี่ยเจอน้องใหม่ถล่มเลยนะครับ สี่สอง สี่สอง ไปทั้งไปทั้งกลับเลยนะฮะ อ่ะก็ต้องบอกเลยว่าเบรเมนยังมีดีในส่วนของการยิงประตูนั่นก็คือแนวรุกนะครับแต่สิ่งที่เป็นปัญหามากๆกับเบรเมนนั่นก็คือแนวรับนี่เองครับเสียประตูเป็นว่าเล่นแต่แนวรุกก็เก่งอยู่แต่แนวรับมันแย่นะครับก็เลยทำให้สกอร์แต่ละครั้งเนี่ยมักจะยิงทีมอื่นได้แต่ว่าก็โดนทีมอื่นยิงแบบเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะครับห้านัดเนี้ยลองมาบวกกันจริงๆเบรเมนเสียไปสาม ห้าโอ้โหเก้า สิบสิบสี่นะครับแนวรับเสียไปสิบสี่เม็ดจากห้านัดต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติมากๆเลยนะสำหรับในวงการฟุตบอลสำหรับลีกใหญ่แบบนี้นะครับเอาตรงๆนะครับถ้าดูจากการเสียประตูของดอร์ทมุนด์อาจจะมีบ้างแต่ก็ถือว่ามีน้อยนะครับอ่ะก็แนวรุกของเวเรเบรเมนยังเป็นส่วนที่ดีของเบรเมนอยู่นะครับแต่ปัญหาก็คือแนวรับนี่เองนะส่วนดอร์ทมุนด์ก็มีแนวรับที่อาจจะเสียประตูยากนะครับแต่ว่าก็มีการเสียประตูในบางครั้งนะแต่สิ่งที่ดอร์ทมุนด์ได้เปรียบกว่าก็คือมีแนวรุกที่ โอเคหวังได้แล้วก็บวกกับเบรเมนที่แนวรับอาจจะดูหลอยถ้วยไปนิดนึงนะครับเอาตรงนี้แล้วก็เปอร์เซ็นต์ทุกอย่างแล้วเบรเมนมีข้อเสียเยอะกว่านะครับทั้งฟอร์มและระดับทีมนะฟอร์มในตอนนี้คือว่าแน่นอนมีสิทธิ์ที่จะออกสกอร์สูงเยอะมากๆนะครับคู่นี้แนะนำว่าสูงอ่ะได้กินแน่ๆนะครับแต่ว่าเต็งเนี่ยผมขอไปดูราคาอีกทีนึงนะฮะราคาวันนี้นะฮะ ราคาวันนี้ดอร์ทมุนด์มาต่อในราคา หนึ่งจุดห้า หรือว่าหนึ่งลูกครึ่งนะครับดอร์ทมุนด์ห้ามเสมอห้ามชนะเฉือนแค่หนึ่งนะครับต้องชนะ ขาดนะชนะขาดอย่างเดียวอย่างน้อยก็สองลูกขึ้นไปนะครับถึงจะได้กินกับราคานี้ถามว่าเคยเจ็บกับดอร์ทมุนด์ในราคานี้หรือเปล่าก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องเต็งผมอาจจะมีความมั่นใจหายไปสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันก็พอที่จะจับต้องกับราคานี้ได้อยู่สำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเนื่องจากการเล่นในบ้านของดอร์ทมุนด์ในแต่ละนัดมักจะกินขาดนะครับแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงว่าจะกินไม่ขาดกับเบรเมนก็เพราะเบรเมนก็มีแนวรุกที่ถือว่าหวังได้อยู่แล้วนะครับมันก็ แล้วดอร์ทมุนด์เนี่ยแล้วดอร์ทมุนด์กับ ฟอร์มในตอนนี้จัดว่าฝืดด้วยนะครับในฤดูกาลนี้เพิ่งจะมาดีในช่วงนัดล่าสุดแค่นั้นเองนะครับที่โดนยูเนียนเบอร์ลิน อ่ายูเนียนเบอร์ลินยิงแซงไปก่อนนะครับแล้วก็กลับมาแซงได้ สี่สอง ก็ทำให้รู้สึกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็พอที่จะทำเกมรุกใส่ทีมอื่นๆได้อยู่นะครับอ่ะก็ขอไปดูในส่วนของสถิติก่อน สถิติสองทีมนี้นะครับส่วนใหญ่ดอร์ทมุนด์เล่นต่อราคาครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็หนึ่งบ้าง แล้วก็หนึ่งลูกครึ่งบ้างนะครับ อ่ะการที่ต่อหนึ่งลูกครึ่งเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้กินกับราคานี้นะสอง สองทีมนี้เวลาเจอกันกับราคาหนึ่งลูกครึ่งของดอร์ทมุนด์ไม่น่าจะไปจิ้มสักเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ หนึ่งจุดห้า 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 นี้แพ้หมดเลยนะครับแล้วที่มากินได้ก็คือในช่วงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับมีราคาหนึ่งลูกครึ่งชนะไปสองครั้งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งในช่วงที่ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจัดว่าสถิติหนึ่งลูกครึ่งเนี่ยอยู่ใน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับก็ต้องเอาฟอร์มนี่แหละมาเป็นการตัดสินใจดีกว่านะแต่ในเรื่องของสูงเนี่ยมาตลอดนะครับยกเว้นนัดล่าสุดนี่เองที่ทำได้แค่ยิงกันไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับสูงแรกก็ไม่มาเพิ่งจะมายิงในครึ่งหลังเกมสูงไม่ได้กินนะครับสำหรับในนัดล่าสุดแต่ก่อนหน้านั้นลงไปเลยนะสอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สองแน่นอนสกอร์สามเม็ดที่จะยิงกันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่ยังไงสไตล์บอลเยอรมันผมก็แนะนำไปเล่นในราคาสูงนะสูงเต็มเกมน่าจะเป็นเรื่องที่ safe ที่สุดแล้วนะครับคู่นี้ขอจับที่สูงเต็มเกมก่อนเลยนะอ่ะหยอดไปเลยนะครับแต่ในเรื่องเต็งผมขอคิดอีกทีกับราคาหนึ่งลูกครึ่งนะฮะอ่ะดอร์ทมุนด์ผลงานในบ้านดีกว่านะครับในช่วงหลังๆมาเนี้ยต้องบอกว่าฝืดนะตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลใหม่มาเนี่ยก็ไปชนะโตโลนแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอไฮเดนเฮล สองสอง นะครับแล้วก็กินไม่ขาดกับวบบวก หนึ่งศูนย์ นะครับและนัดล่าสุดที่เจอกับเอซีมิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เสมอไป ศูนย์ศูนย์ ผลงานในบ้านในห้านัดหลังเนี่ยไม่ได้กินสักราคาเลยนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์การเป็นทีมต่อของเขานะฮะ เพราะว่ากินไม่ขาดนะครับชนะครึ่งกับการเจอวอล์ฟบวกแค่นั้นเองนะครับแต่นัดล่าสุดนี้รู้สึกว่าฟอร์มมันจะเริ่มมาแล้วนะครับนัดที่สี่ที่ห้ารู้สึกว่าจะจูนกันติดแล้วนะก็ถล่มยูเนียนเบอร์ลินไป สี่สอง นะครับกับการกินราคาหนึ่งกว่าเนี่ยก็มีแค่นัดล่าสุดแค่นั้นเองนะครับและก็ออกสกอร์สูงด้วยนะเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือฟอร์มดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้แค่นั้นเองนะแต่ว่าเอาสถิติโดยรวมแล้วก็น่าก็อยากจะพาไปทางดอร์ทมุนด์อยู่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่คิดว่าดอร์ทมุนด์น่าจะกินราคานี้ได้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นฟอร์มของแวร์เดอร์เบรเมนในฤดูกาลนี้นะครับห้านัดนี้แพ้ไปสามแล้วนะ ยิ่งเป็นเกมเยือนนะครับไปเยือนน้องใหม่สองทีมดาร์มสตัดไฮเดนเฮลแพ้มา สี่สอง สี่สอง คือโดนถล่มไปแปดเม็ดแล้วนะครับแค่สองนัดนี้ในเกมเยือนนะแล้วก็ไปเจอไฟบวกนะครับแพ้มาหนึ่งประตูศูนย์นะครับจะไปเจอวิกตอเรียโคโลนทีมระดับล่างอีกนิดนึงนะครับเป็นบอลถ้วยก็ยังแพ้มาสามประตูต่อสองนะครับเกมเบรเมนนี่ยังไม่แพ้ไม่ชนะใครมาเลยนะครับตั้งแต่ฤดูกาลก่อนเลยนะตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับก็ผลงานนอกบ้านของเบรเมนเนี่ย ไม่น่าจับต้องไม่น่าเอาไปเล่นเลยนะครับอ่ะเปอร์เซ็นต์ทุกๆอย่างแล้วนะครับในส่วนของการเป็นการที่เป็นทีมเหย้าทีมเยือนก็ต้องบอกเลยว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยควรจะเก็บสามแต้มนะครับเนื่องจากเกมต่อไปเนี่ยก็เป็นงานหนักในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องไปเจอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับซึ่งดีกรีนี่ก็ไปถล่มปารีสมา สี่หนึ่ง เลยนะฮะ อ่ะงัดนี้ก็ต้องเก็บสามแต้มก่อนเพื่อสมาธิในนัดต่อๆไปนะครับส่วนเบรเมนก็เป็นเรื่องปกติแข่งบอลในลีกกับยูเนียนเบอร์ลินไปนะครับอ่ะถ้าดูจากตรงนี้นะถ้าแพ้เบรเมนเสียความมั่นใจต่อนัดต่อไปแน่นอนนะครับดูจากแรงจูงใจทุกๆอย่างแล้วสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็ต้องบอกเลยว่าส่วนของการแย่งคะแนนในต้นตารางก็ยังมีอยู่นะครับการเล่นในบ้านด้วยผลงานในช่วงนี้ด้วยนะครับดอร์ทมุนด์ก็ดูเป็นต่อในทุกๆอย่างนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะกินขาดหรือไม่ขาดแค่นั้นเองนะครับอ่ะทางบวกทุกๆอย่างแล้วก็คงจะไปที่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอ่ะถึงแม้ว่าราคาอาจจะลุ้นยากหน่อยแต่ผมคิดว่าลุ้นได้นะครับรอบที่สองนะครับ เอาสรุปเลยนะครับสำหรับในคู่นี้ว่าจะไปในทิศทางไหนเนาะ ผมก็เกริ่นๆไว้ในกลางคลิปนะครับวิเคราะห์กันมาแล้วนะสรุปเลยว่าดอร์ทมุนด์น่ะเล่นไปจะไม่หนักใจกว่านะครับใครรองเบรเมนผมว่าเหนื่อยกับการเชียร์แน่นอนนะครับนิ้วเท้าเนี่ยจะจิกถึงพื้นแน่นะอ่ะสถิติเอาเรื่องเต็งก่อนนะผมเลือกไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับถึงแม้ว่าราคาจะเปิดมาเสียวสันหลังนิดนึงเพราะดอร์ทมุนด์ฟอร์มปีนี้อาจจะดูฝืดๆนะครับกับราคา หนึ่งจุดห้า อาจจะดูแพงไปในช่วงนี้นะแต่กลับมาดูฟอร์มเบรเมนแล้วเบรเมนก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันนะครับแนวรับนี่เสียประตูเป็นว่าเล่นนะครับและตอนนี้ทางฟาวครัก ที่ย้ายมาจากเบรเมนก็พร้อมที่จะยิงประตูทีมเก่านะครับแรงจูงใจนักเตะก็มีแรงจูงใจในส่วนทีมก็มีนะครับแย่งกันอยู่ต้นตารางกับพวกทีมใหญ่ๆอย่างบาเยิร์นเลเวอร์คูเซ่นนะครับสตุตการ์ดและอาร์บีไลป์ซิกนะอ่ะดอร์ทมุนด์ก็ยังมีแรงจูงใจอีกส่วนหนึ่งนะครับและในบ้านก็ไม่คิดว่าไม่น่าแพ้แน่นอนนะครับ แล้วก็ฟอร์มดอร์ทมุนด์ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ขึ้นอยู่กับว่าจะกินขาดกับไม่ขาดนะครับแต่ผมมั่นใจว่าดอร์ทมุนด์ชนะแน่นอนนะ คู่นี้นะครับราคา หนึ่งจุดห้า ก็เน้นไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับลูกหนึ่งมาแน่รอแค่ลูกสองนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมมั่นใจมากๆกับการที่จะลงทุนในคู่นี้นะครับก็คงจะเป็นสไตล์บอลเยอรมันกับเกมแบบนี้นะครับเล่นสูงเต็มเกมเข้าไปด้วยนะครับสรุปก็เต็งดอร์ทมุนด์แล้วก็สูงเต็มเกมนะครับเต็งไปในราคาหนึ่งลูกครึ่งหนึ่งลูกควบได้หมดเลยนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และความบันเทิงสำหรับผู้ที่รับฟังและลงทุนในด้านนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับมีความเห็นต่างหรือความคิดเห็นอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหลัง นอกเหนือจากที่ผมพูดไปนะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับมีไหนเพิ่มเติมคนอื่นที่เข้ามาอ่านเขาก็จะได้ประโยชน์เข้าไปด้วยนะครับไปเพิ่มการพิจารณาในการลงทุนกันต่อไปนะครับพรุ่งนี้นะครับบอลเกมพรีเมียร์ลีกแน่นอนผมจะหยิบมาพูดคุยหนึ่งคู่นะครับอยากให้พูดคุยคู่ไหนบอกมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ใหญ่ๆที่ผมจำได้นะก็มีทางลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันนะครับ แมนซิตี้พบกับไบรตันและอีกคู่หนึ่งเป็นอาร์เซนอลกับเชลซีผมคิดว่าจะเอาคู่อาร์เซนอลเชลซีมาวิเคราะห์ในวันพรุ่งนี้นะครับยังไงก็รอติดตามในช่องดูบอลนอนกินกันได้เลยสำหรับคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องคงขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ